เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟ เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนจริงใจ เป็นคนขี้เหงา ขี้น้อยใจ เห็นอกเห็นใจ ใจอ่อน แคร์ความรู้สึกของคนอื่น ละเอียดรอบคอบ คิดมาก คิดเยอะ ก่อนจะทำอะไร ก่อนจะพูดอะไร เป็นคนที่คิดหน้าคิดหลัง ระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เวลาพบเจอปัญหาอุปสรรค มีความขัดแย้ง เป็นคนที่ไม่ได้ยอมใครนะคะ ชอบที่จะเผชิญหน้ากับปัญหามากกว่าที่จะหันหลังให้กับปัญหานะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ น่าจะมีความผูกพันกับใครบางคน คนที่อยู่ในใจนะคะ มีความคิดถึง มีความเหงา มีการรอคอย มีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามา แล้วก็อยากได้โอกาส อยากให้อภัยเขาด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่จะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณนะคะ เขาคือใคร ใครที่จะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคนที่จะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณหน่อย เขาคือใครห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เดทพลังงานของคนราศีพิจิก สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ ราศีพิจิก เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียพร้อมเสี่ยงพร้อมลุยทิฐิอีโก้ไม่ยอมใคร เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ เอาจริงเอาจัง เป็นคนที่มีความจริงจังกับชีวิตจริงจังมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ขยันด้วยนะคะ ขยันอดทนตั้งหน้าตั้งตาทำงาน พลังงานของเขาเป็นคนที่มีอีโก้ มีทิฐิปากแข็งไม่ยอมใครนะคะ พลังงานค่อนข้างจะเป็นคนที่หัวรั้น แต่พลังงานของคุณเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่จริงใจ แล้วก็พร้อมที่จะให้อภัย ระหว่างคุณกับเขามีปัญหาแล้วก็มีประเด็นกันนะคะ บางคู่ก็อาจจะเหมือนกับแทบจะเลิกลาห่างหายห่างเหินลดสถานะจากกันไปแล้วนะคะ มีบางประเด็นที่ไม่เข้าใจกันไม่ยอมให้กันก่อนหน้านี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณนะคะ ทำไมคนคนนี้ถึงจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณนะคะ เพราะอะไรนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากได้โอกาสที่จะสานสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ ตัดใจ ตัดความสัมพันธ์ หรือว่าเลือกที่จะหันหลังให้กับ ทุกๆตัวเลือกก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ เด็ดขาดชัดเจน ตัดสินใจยุติธรรมนะคะ คำไหนคำนั้น พร้อมจะหยุด พร้อมที่จะชัดเจน พร้อมที่จะให้ความมั่นคงแล้วนั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าคนที่พร้อมจะมีใครสักคน พร้อมที่จะชัดเจน พร้อมที่จะสร้างครอบครัว พร้อมที่จะตรงไปตรงมากับความสัมพันธ์แล้วนั่นเองนะคะ หากสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้นะคะ มีปัญหามีประเด็น มีความไม่เข้าใจนะคะ มีการนิ่งเงียบต่อกัน พลังงานของคุณยังคงคิดถึงเขาอยู่ ยังคงมีเขาอยู่ในหัวใจนะคะ ลืมเขาไม่ได้ แม้ว่าจะมีความแตกต่าง มีปัญหา มีประเด็นอะไรก็ตาม มีความไม่เข้าใจอะไรก็ตาม คุณยังอยากให้อภัยเขา ยังอยากให้เป็นเขานะคะ คนที่คุณมีปัญหาด้วยนั่นเองที่เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ ไม่ว่าคนคนนี้ระหว่างคุณกับเขาจะมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ก็ตามนะคะ เขาตัดสินใจแล้ว คนที่เขาเลือกก็คือคุณ คนที่เขาจะกลับมาสานสัมพันธ์ด้วยก็คือคุณ คนที่เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยก็คือคุณ คนที่เขาพร้อมที่จะชัดเจนด้วยก็คือคุณนั่นเองนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าใจจริงๆแล้วคุณยังคงรอเขาไหม คุณอยากให้อภัยเขาหรือเปล่า เพราะพลังงานของคนที่มีปัญหากับคุณ ในตอนนี้เขาตัดสินใจแล้วนะคะว่าเขาจะกลับมาหาคุณ กลับมาวิ่งไล่ตามคุณ กลับมาชัดเจนกับคุณ แล้วก็กลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งนะคะ